ดวงประจำวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ มีเส้นทางของดวงจักรพรรดิเส้นทางของอำนาจบารมี ชื่อเสียงเกียรติยศความสมบูรณ์ความมั่นคงความร่ำรวย ความรักที่ยิ่งใหญ่มหาศาลกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ รวมทั้งเส้นทางดีๆอีกหลายเรื่องหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีบางจุด ยังมีจุดหักเห ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดู หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก ปัญหา อุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มี เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องงานจะดีขึ้นการเดินทางพักผ่อนก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมาในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะครับ และมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เข้าใจมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับ เป็น10ไม้เท้านะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้การงานโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษนะครับ จะได้รับผิดชอบดูแลบริหารงานที่มีความสำคัญมากขึ้น ไม่ว่าจะต่อหน่วยงานต่อองค์กรหรือไม่ก็ต่อวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับ ท่านจะได้เปลี่ยนแปลงในสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 กันนะครับ เป็น The Fool เป็นบรรยากาศของการพักผ่อนหย่อนใจการเดินทางการทำงานที่เน้นไปที่เรื่องงานอิสระอาชีพเสริมอาชีพที่เสร็จเป็นอย่างๆเป็นชิ้นๆไป อาจจะมีการเดินทางเข้ามาในช่วงนี้มีการพักผ่อนมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ คือยังไม่มีความแน่นอนในเรื่องของการที่อยู่อยากจะเดินทางก็เดินทางอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ทำตามใจตัวเองเป็นพิเศษด้วยในช่วงเวลานี้ ประเด็นความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่ 3 กันนะครับ เป็นสเตรงเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์ของพี่น้องชาววันอาทิตย์ที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ วันนี้ท่านจัดโดดเด่นมีความเป็นผู้นำสร้างงานสร้างอาชีพได้แก้ไขปัญหาได้ดีด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของความสามารถความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เป็นไพ่พระสังฆราชนะครับ วันนี้มีโชคลาภจากผู้ใหญ่จากบุญกุศล จะส่งให้ท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินโชคลาภสิ่งดีๆ มีโอกาสที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของงานดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานก็ได้เดินทางพักผ่อนหย่อนใจก็ดีมีกิจกรรมเสริม กิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับ วันนี้งานก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของงานพิเศษ งานเฉพาะงานที่เสร็จเป็นอย่างๆไป มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆส่วนเข้ามาด้วย มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จด้วยสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้โดดเด่นมั่นคงขึ้นในเรื่องของสร้างงานสร้างอาชีพและก็แก้ไขปัญหา มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ วันนี้ความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาบุญกุศล หรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ให้โชคลาภนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับ วันนี้ดวงดีนะครับ ดีมากเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นการงานการเงินและความรักนะครับ ทิศทางชีวิตจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1เหรียญนะครับ1เหรียญคือบรรยากาศดีโอกาสดีในเรื่องของการเงินจะเปิดเส้นทางที่ดีขึ้นของสภาพการเงินนะครับมีเงินคล่องคนที่รอคอยเงินอยู่จะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับจะมากจะน้อยแต่ว่าการเงินเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องงานเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตวันนี้จะมีโอกาสดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นคนที่รอคอยงานคนที่อยากแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการงานท่านมีโอกาสในการที่จะได้รับสิ่งนั้นนะครับงานก็จะหมุนเข้ามาการเงินก็จะดีขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้ด้วยนะครับมีรับเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้เปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากขึ้นความรักก็จะมีโอกาสสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชา การเงินนะครับราชาเหรียญเป็นราชาของความมั่นคงในเรื่องของการเงินวันนี้การติดต่อการเจรจาธุรกิจการเงินมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับการค้าขายมีกำไรมีรายรับมีความมั่นคงดีรับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นจุดเด่นที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะปรากฏชัดเจนขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับสิ่งที่ท่านรอคอยจะสมหวังการงานจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีดวงเด่นดวงมีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับจุดเด่นคือการเงินวันนี้ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับรวมทั้งมีโชคลาภมีสิ่งดีๆหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้งานเงินอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยแก้ไขค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าบางประเด็นบางเรื่องยังมีปัญหามีเรื่องที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศดีลูกหลานบริวารเต็มนะครับวันนี้เติมเต็มในส่วนนี้จะมีลูกมีหลานเข้ามาร่วมมีกิจกรรมดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใครที่รอคอยการที่จะมีสมาชิกเข้ามาในวงการนะครับในวงจรชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับมีคุณค่าและความหมายของความรักของชีวิตที่ดีงามตามมานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ครับเป็น Temperance เป็นสายน้ำที่เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมาการงานจะดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานเริ่มได้รับงานที่ดีๆเข้ามาคนที่ตกงานก็จะมีงานเข้ามาคนเริ่มสร้างอนาคตตัวเองเริ่มสร้างอาชีพตัวเองก็จะมีโอกาสของความสำเร็จนะครับเปลี่ยนแปลงแบบทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆสร้างขึ้นมาแล้วโอกาสของความสำเร็จต่อไปในอนาคตก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับการงานการเงินนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเรื่องของงานเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับบางคนมีงานดีเยี่ยมมีการเงินที่มีความพร้อมมีปัจจัยที่มีความสมบูรณ์บ้านที่ดินรถยนต์องค์ประกอบของภายนอกทั้งหลายทั้งปวงมีความเด่นชัดมั่นคงมีมากนะครับแต่ว่ายังขาดปัจจัยในภายในอาจจะกำลังรอคอยคนรักหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์กำลังคาดหวังต้องการในบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงนี้แต่ยังไม่ได้เติมเต็มนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเดทนะครับนี่เป็นจุดที่ควรระวังปัญหาสุขภาพปัญหาของความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่อยากจะให้เกิดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงการงานการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่รอคอยงานรอคอยเงินจะสมหวังรวมทั้งบางคนก็จะมีความสมบูรณ์พูนสุขทรัพย์สินรายได้องค์ประกอบภายนอกชัดเจนดีแต่ว่าท่านกำลังรอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจอาจจะเป็นเรื่องของความรักคนรักความรู้สึกบางอย่างที่ยังขาดหายไปอยู่นะครับรวมทั้งมีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้แม้ว่าท่านจะมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญ มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นขึ้นมาในวงจรชีวิตแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องระวังปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1มี Devil เข้ามานะครับ Devil คือปัญหาที่มาพร้อมกับการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ การงานวันนี้อาจจะเยอะขึ้นมากขึ้นก็จริงแต่ว่าอาจจะมีบางงานที่มีปัญหามีเรื่องราวต้องควรระวังอาจจะมีใครหมกเม็ดเกี่ยวกับการทำสัญญาเพื่อให้ท่านเกิดความเสียหายในภายหลังก็เป็นไปได้รวมทั้งอาจจะมีธุรกิจสีที่ไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะได้รับเงินมาจากหลายทางแต่ว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือเรื่องของความคดโกงที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับความรักยังไม่ลงตัวอาจจะมีปัญหาความรักสามเศร้ารักที่มันปกปิดข้อมูลสุขภาพก็ยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถดวงคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกที่จะเรียนรู้เรื่องราวลึกลับทั้งหลายทั้งปวงได้ดีเยี่ยม และก็นำมาถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับจะทำงานประสบความสำเร็จทำอาชีพได้ดีขึ้นมีรายรับมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดแต่ว่ามองไปที่รายจ่ายเยอะไม่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้ประเด็นความรักยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมีปัญหาหรือไม่ยังอยู่ห่างไกลกันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ดาบเป็นเรื่องของข้อผูกมัดพันธนาการสัญญาอะไรต่างๆที่ยังผูกมัดท่านอยู่ต้องจัดการต้องสะสางต้องแก้ไขแม้ว่าจะเหนื่อยจะล้าอย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อเป็นภาระต้องรับผิดชอบก็ต้องจัดการนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพที่ยังผูกมัดท่านอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศดีในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโชคจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีขึ้นนะครับสร้างบรรยากาศดีๆสร้างบุญสร้างกุศลท่านจะพบแนวทางที่ดีต่อไปครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีความสนใจใคร่รู้ในศาสตร์ต่างๆที่มันเล้นลับลึกลับพยากรณ์โหราศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยรวมทั้งสร้างอาชีพได้ดีขึ้นจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จแต่ยังมีจุดที่ควรระวังไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักหรือปัญหาของสุขภาพอยู่ด้วยนะครับบรรยากาศดีๆจะเกิดขึ้นสร้างบรรยากาศดีทำบุญสร้างกุศลทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งการขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีรายรับมีรายจ่ายมีเรื่องของความมุ่งมั่น ที่จะต้องทำที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมีอะไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น6เหรียญนะครับ6เหรียญคือเรื่องของการเงินวันนี้มีรายรับมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินแต่ว่ามีรายจ่ายพอๆกันกับรายรับนะครับท่านเป็นสะพานของการเงินสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีเยี่ยมได้มาจ่ายไปดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบเป็นความมุ่งมั่นนะครับวันนี้มีปัญหาต้องสะสางต้องจัดการมีเข็มทิศชีวิตมีจุดเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วท่านต้องเดินหน้าต่อไปสู่จุดนั้นโอกาสของท่านจะประสบความสำเร็จแม้ว่าจะค่อนข้างจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรนะครับสู้โอกาสของท่านยังมีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับโอกาสสนามการแข่งขันทั้งหลายทั้งปวงซึ่งพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับต้องลงต้องแข่งต้องสู้มีกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามนะครับท่านจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาต่างหลายทั้งปวงได้นะครับต้องใช้สติความรู้ความสามารถนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนต้องลงวิธีการแข่งขันไม่ว่าในสนามใดๆก็ตามนะครับสู้และท่านจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับการเงินวันนี้มีรายรับมีรายจ่ายเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีนะครับมีเป้าหมายชัดเจนดีวันนี้ความรักยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะเกิดปัญหาอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับใจเย็นๆในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีดวงของจักรพรรดิมีดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องสู้ท่านต้องรอคอยต้องอดทนแล้วท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยพี่น้องชาววันศุกร์จะทำอะไรวันนี้ ใจเย็นๆนะครับละเอียดรอบคอบนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างสถานการณ์บางอย่างดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่งอยู่กับที่สิ่งที่ท่านคาดหวังสิ่งที่ท่านต้องการอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับการงานที่ติดต่อไปนะครับบางทีก็หยุดไปเฉยๆก็เป็นไปได้นะครับใจเย็นๆเรียนรู้พัฒนาการรอบคอบเพื่อแก้ไขเพื่อเติมในส่วนที่ขาดและก็มีโอกาสดีต่อไปในอนาคตนะครับการเงินการงานก็เช่นเดียวกันครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินดาบนะครับวันนี้มีความมุ่งมั่นนะครับมีชีวิตของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสู้แล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานใหม่สะสางปัญหาเดิมๆนะครับคือไม่ได้หยุดนะครับแม้ว่าดวงบางส่วนจะดูเหมือนว่าจะมีการหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ตามนะครับชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปโอกาสของท่านจึงจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น จักรพรรดินะครับเป็นดวงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดวงจักรพรรดิคือคนที่จะได้รับความสำเร็จดวงของคนที่จะพลิกวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้ดีขึ้นการงานจะมีความรุ่งเรืองขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือการขอความรู้ขอความช่วยเหลือใดๆก็ตามท่านจะได้รับความสำเร็จนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของการเงินรายรับเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้มีโอกาสรับเงินก้อนโตๆด้วยนะครับงานสำเร็จเงินมาชื่อเสียงมาบารมีเกิดขึ้นด้วยความรักทั้งหลายทั้งปวงก็จะดีงามเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำมีความร่ำรวยหลายๆคนก็จะมีความรักที่กำลังไปได้ดีกับคนต่างชาตินะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเลเวอร์นะครับวันนี้มีความทุ่มเท เป็นพิเศษนะครับความรักมาแรงนะครับวันนี้อาจจะทุ่มเทเพื่อความรักหรือว่าได้รับความรักเข้ามาแบบเต็มๆด้วยนะครับมีโชคลาภมาจากความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่มีความรอบคอบมีความมุมานะพยายามสร้างโอกาสให้กับตัวเองเรียนรู้พัฒนาต่างๆเหล่านี้แล้วท่านก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกชีวิตได้มีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักเป็นดวงจักรพรรดิที่จะ มีความรุ่งเรืองมีบารมีมีชื่อเสียงมีอำนาจตามเข้ามานะครับผ่านพ้นอุปสรรคได้และมีโชคลาภที่มาพร้อมกับความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้ดวงพลิกหลายตลบนะครับ จะมีทั้งส่วนที่ดีส่วนที่พึงประสงค์ส่วนที่ควรระวัง มากๆเป็นพิเศษก็มีนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 เป็น 8 ไม้เท้านะครับ เรื่องของโอกาสการงาน เรื่องของโอกาสที่ท่านจะขยายงานสร้างงานสร้างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานเดิมทำงานที่เดิมแต่เพิ่มเติมเข้ามา เรื่องของส่วนที่เสริมเข้ามาก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งมีโอกาสในการที่จะได้ที่ดินได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็นราชาดาบเป็นเรื่องของการจัดการปัญหา สติปัญญาความรู้ความสามารถวันนี้ยังมีส่วนสำคัญนะครับ พี่น้องชาววันเสาร์ครับ จะคิดจะทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงอย่างไรวันนี้ต้องมีสตินะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น The World เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ สิ่งที่ท่านรอคอยเรื่องงานเงินความรักจะเกิดขึ้นจะสมหวังนะครับ วันนี้การงานเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามา มี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสำเร็จความสมหวังที่จะตามเข้ามามีความรุ่งเรืองในเส้นทางของอาชีพการงาน การเงินก็มีการที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับ มีเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้ความรักเริ่มดีขึ้นนะครับ คนที่รอคอยความรักจะสมหวังชีวิตจะดีจะงามจะมีความสมบูรณ์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เป็น Tower นะครับ มีจุดเปลี่ยนแปลงจุดหักเหจุดที่ควรระวังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าดวงดี แต่ว่าชีวิตอาจจะหักเหได้ง่ายๆ เจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่อยากจะให้เกิด เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจอาจจะเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันเสาร์ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้ดวงของคนมีโอกาสทางด้านของการงานการเงินความรัก มีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะมีความรักที่งามเข้ามาด้วย และมีโอกาสของความสำเร็จความสมหวัง แต่ว่ายังมีปัญหาในเรื่องของเหตุการณ์ สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับ ต้องระวังต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดู หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ